หนี้ที่สองครับที่จะพูดถึงคือหนี้ครัวเรือนครับ ปัจจุบันหนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสี่ ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนนี้คือหนี้ของประชาชนเป็นโซ่ตรวนที่มันถ่วงขาคนไทยทุกคน ทุกคนเป็นหนี้เท่าๆกันหมด แต่ที่น่าเจ็บปวด เจ้าสัว พ่อค้ารายใหญ่ นายทุนเขาไม่ค่อยเดือดร้อนกับตัวเลขหนี้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้หรอกครับ เพราะเขามีกำลัง เขามีความพร้อมเขามีเส้นสายมี connection มายังรัฐบาลของท่าน เขาไม่เคยเดือดร้อนคนที่เดือดร้อนจริงๆคือพี่น้องประชาชนหาหาเช้ากินค่ำตาดำๆคนเหล่านี้ไม่มีความพร้อมในการที่จะมาแบกรับหนี้สาธารณะจำนวนมากเช่นนี้ครับหนี้ครัวเรือน หนี้ครัวเรือนนี้ชี้ชัดว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งอยู่นาน คนไทยยิ่งเป็นหนี้ยิ่งอยู่นานคนไทยยิ่งจนลงจนลง ผมเคยนำเสนอแล้วว่า จากผลการศึกษา ครัวเรือนระดับรากหญ้าคือคนจนเนี่ยนะครับ ครัวเรือนระดับรากหญ้า จะมีเงินเหลือเพื่อใช้จ่ายหลังการชำระหนี้เพียงหนึ่งในสี่ ผมเป็นค่าแรงงานผมมีแรงค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ย ผมต้องมานั่งใช้หนี้ถึงสองร้อยยี่สิบห้าบาท เหลือเจ็ดสิบห้าบาทต่อวันผมเลี้ยงทั้งครอบครัวต้องกินต้องอยู่จ่ายค่าเทอมลูกจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟจ่ายค่าเดินทาง ทั้งครอบครัว คนไทยอยู่ในภาวะจนตรอกมาโดยตลอด ไม่ต่างอะไรเลยกับการที่พลเอกประยุทธ์เอาถุงดำมาคลุมหัวคนไทยให้ขาดอากาศจะหายใจตายช้าๆนะวันนี้ เพราะท่านทำร้ายทำลายคนไทยมาแปดปี เงินไม่มี งานก็ไม่มีทำ มีแต่รายจ่ายมีแต่หนี้ ไม่แปลกครับวันนี้ คนไทยจำนวนมากหันไปหาหนี้นอกระบบนะครับ ถ้าท่านนายกจะเลิกทำงานแต่ในห้องแอร์จะหยุด work from home ไปเจอพี่น้องประชาชนซะบ้างเนี่ย ท่านจะทราบครับวันนี้หนี้นอกระบบเต็มไปหมด ทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนทุกอำเภอ ดอกร้อยละยี่ร้อยละสามสิบ สุดท้ายใช้หนี้กันด้วยเลือดแล้วก็ชีวิตนี่คือเหตุการณ์จริงๆ หนี้สุดท้าย หนี้ในภาคการธนาคาร วันนี้ เอ็น พี แอล เริ่มขยับตัวสูงขึ้นครับ อย่าคิดว่าไม่มีเงินในระบบนะครับเงินมีครับแต่คนไทย พี่น้องคนไทยที่จะเอาเงินไปลงทุนไปบริโภค เข้าไม่ถึงเงินเหล่านั้น รัฐบาลออกพรกซอฟท์โลนมาสุดท้ายล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจได้ คนไทยตกงานธุรกิจล้มหายตายจาก หนี้สินยังอยู่ พลเอกประยุทธ์จะโทษใครครับคราวนี้ โทษเอกชนไหมครับ ที่เขาไม่รู้จักดูแลรับผิดชอบกับบริษัทของเขาหรือจะโทษเอากับประชาชน ไม่รู้จักทำมาหากิน ผมโทษท่านครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาลที่เป็นภาระ รัฐบาลที่เป็นตัวถ่วงต่อการเติบโตก้าวหน้าของพี่น้องประชาชนต่อการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน ล็อกดาวน์ก็มั่วซั่วไม่มีทิศทาง เลิกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คิดอะไรออกมาต้องให้ด่าถึงจะแก้ ยิ่งท่านอยู่นานยิ่งเจ๊งครับ หากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป มันจะกระทบไปถึงภาคการเงินการธนาคารเพราะตัวเลข เอ็น พี แอล เริ่มสูงขึ้นแล้ว ถึงวันนั้นเศรษฐกิจไทยหายนะครับ ไม่มีทางเยียวยาไม่มีทางฟื้นกลับมาได้ ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้พอนึกภาพออกหรือยังครับว่าการมีผู้นำผิดๆสักคนเนี่ย มันนำพาประเทศ ลงเหวได้ขนาดไหน แล้วมันเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำ มากขนาดไหน แต่ในขณะที่คนไทยจำนวนมากครับสไลด์ครับ คนไทยจำนวนมากประสบปัญหาความยากจน เจ้าสัวกลุ่มหนึ่งกับรวยเข้ารวยเข้า ความเหลื่อมล้ำ ในสังคมไทยติดอันดับท็อปของโลกมาโดยตลอดแปดปีที่ผ่านมา เพียงแค่ท่านพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศแปดปี กลุ่มคนที่รวยที่สุดสิบอันดับแรกรวยขึ้นมามากกว่าล้านล้านบาท ปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามมายังปีนี้ เศรษฐกิจไทยติดลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ท่านครับ สิบอันดับคนรวยที่สุด ในประเทศไทย ปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ย สินทรัพย์โดยรวมเพิ่มขึ้น ห้าแสน เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ท่านครับ เศรษฐกิจถดถอยติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่คนที่รวยที่สุดรวยขึ้นมาเกือบ หกแสน ล้านบาท ลองนึกภาพดูว่า คนไทยที่จนที่สุดอะ ต้องจนลงไป กี่บาท ต้องจนกี่บาท จากการบริหารที่ผิดพลาด วันนี้ไทยรั้งท้ายขบวนครับ ตัวเลขนี้เพื่อนสมาชิกเอาขึ้นละคนหนึ่ง นะครับ ไทยรั้งท้ายขบวนนี่นิเคอิเป็นคนนำเสนอนะครับ ไทยรั้งท้ายขบวนในเรื่องการฟื้นตัวจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า สองสามวันก่อนบลูมเบิร์กมาอีกที่หนึ่งครับยืนยันเหมือนกันเลยคือไทยจะเป็นประเทศท้ายๆที่จะฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เพราะการบริหารงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่อภิปรายมาทั้งหมด คือ เศรษฐกิจไทยครับ ชีวิตจริงของพี่น้องประชาชนคนไทย เจ็บจริง จนจริง ตาย ตายจริงๆ นี่คืออนาคตที่พลเอกประยุทธ์มอบไว้ให้ บริษัทเจ๊งคนตกงานเต็มไปด้วยความยากจนเต็มไปด้วยหนี้สิน สุดท้ายถือกันแต่บัตรคนจนกับบัตรขอทาน ผมไม่คิดว่านี่คืออนาคตที่เราอยากมอบไว้ให้ลูกหลานเรานะครับ ผู้นำแห่งการโกหกหลอกลวงครับ ผม ไม่ปฏิวัติรัฐประหาร เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ผมไม่ใช่นักการเมือง เราจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกา เดือนละสิบล้านโดส รัฐบาลดีลวัคซีนสปุตนิกวีสำเร็จ จะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ล่าสุด ต้องไม่มีคนตายข้างถนน คนไทย ชอกช้ำกับการโกหกหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านโกหกเป็นเรื่องปกติ โกหกแบบไม่มีขัดเขิน บอกจะทำประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจไทยดี ล้มเหลวไม่เป็นท่า นโยบายที่เคยหาเสียง ไหนล่ะครับ ราคาข้าวหอมตันละ หมื่นแปดพัน ไหนล่ะครับราคาข้าวเจ้า หมื่นสองพัน ข้าวหอมย้อนหลังในช่วงที่ผลผลิตออกไม่เคยมีถึงมือเกษตรกรเกินตันละหมื่นต้นๆทางเหนือบ้านผม ลิ้นจี่ลำไยกระเทียมพังพินาศ ล่าสุดมานี่ขายกระหล่ำได้โลละห้าสิบสตางค์ ลำไยต้องมาฟาดต้องมาเททิ้งโชว์ รัฐบาลไม่เหลียวแล นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยบาทสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทไหนล่ะครับ วันนี้ยังอยู่สามร้อย นโยบายลดค่าครองชีพครับ ลดค่าครองชีพให้ประชาชน รัฐบาลก่อนหน้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ราคาน้ำมันในตลาดโลกอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรล เฉลี่ยนะครับ รัฐบาลนี้เฉลี่ยอยู่ที่สี่ถึงห้าสิบบาทเอ่อ สี่ถึงห้าสิบดอลลาร์ต่อแบเรล ทำไมราคาน้ำมันหน้าโรงกะหน้าหน้าหัวจ่าย ที่คนไทยต้องจ่ายไม่เคยถูกลงเลย เป็นเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขูดรีดเอากับประชาชน ท่านเก็บภาษีสรรพสามิต ลิตรละห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ มาโดยตลอด สมัยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร เก็บเพียงแค่หนึ่งสตางค์เพื่อช่วยเหลือประชาชน นี่ไงครับลดค่าครองชีพประชาชน แล้วไหนล่ะครับค่าไฟ รัฐบาลชุดนี้ปล่อยให้มีการ ปล่อยให้มีการผลิตไฟฟ้าเกินกำลังการผลิต ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบเหรอครับ พี่น้องประชาชนคนไทยต้องแบกรับค่าไฟที่แพงขึ้น ต้องไปจ่ายค่าความพร้อมให้กับโรงงานทั้งที่เขาไม่ได้ผลิตไฟฟ้า ใครได้ประโยชน์จากการออกใบ อนุญาต แต่พี่น้องคนไทยต้องแบกรับภาระด้วยค่าไฟนี่ไงครับทำไมค่า เอฟ ที มันลงไม่ได้สักที ไหนล่ะครับลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนล่ะครับนโยบายเด็กจบใหม่เว้นภาษีห้าปีอันนี้อันนี้ท่านอาจจะทำสำเร็จ เพราะเด็กจบใหม่ตกงานทั่วหน้า ไม่ได้เสียภาษีสักคน อีกหลายนโยบายครับสุดท้าย ขายฝันเป็นฝันในคืนหลอกลวง หากนโยบายเหล่านี้ทำจริงเกิดประโยชน์จริงกับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อครับว่า คนไทยคงไม่จนตรอกคงไม่ลำบาก อย่างทุกวันนี้ อย่ามาอ้างครับว่านี่คือนโยบายพรรคไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล เพราะพรรคร่วมแกนนำรัฐบาลไม่กี่พรรคก็รวมเสียงสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สี่สิบอยู่แล้ว แล้วนโยบายที่หาเสียงไว้ไม่แตกต่างกันเลย อย่ามาอ้าง ว่าท่านไม่ได้อยู่พรรคการเมืองไม่ใช่หัวหน้าพรรค เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองตั้งแต่ต้น สำหรับนักการเมืองคำมั่นกับพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่ที่ท่านไม่ทำ ที่ไม่ท่านท่านไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีความจริงใจกับพี่น้องประชาชน รัฐบาลนี้จึงเป็นรัฐบาลแห่งการหลอกลวงครับ